สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Lucky neko นะคะอาซ้อนะคะจะไป bet ที่ 40 บาทเนาะแล้วก็ซื้อ future ไปทั้งหมด 3,000 บาทนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะ Lucky neko ของเรานะคะ หรือแมวนำโชคเนี่ยจะให้โชคให้ลาภเราไหมนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้หมุนมาทั้งหมด 12 รอบนะคะ รอบแรกนะคะก็แตกไป 16 บาทนะคะ ไปกันต่อค่ะ ได้มาอีก 16 บาทนะคะ ตอนนี้นะตัวคูณของเรานะคะเพิ่มเป็นคูณ 4 แล้วนะ เหลืออีก 8 รอบค่ะ ตัวคูณมาอีกแล้วนะคะ ได้ตอนนี้นะตัวคูณคูณ 8 แล้ว มาอีก 4 นะคะ คูณ 12 ค่ะ มาอีก 4 นะคะ เป็น 16 แล้วนะคะ ตอนนี้ตัวคูณ 16 แต่ว่าไม่แตกเลยนะคะ เราได้มาแค่ 32 บาทเท่านั้นเองอ่ะทุกคน คูณ 22 นะคะ ได้มา 880 บาท เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะทุกคนค่ะ ได้มา 880 บาทค่ะ เหลืออีก 2 รอบนะ ได้มาอีก 672 บาท เราขาดอีกประมาณเกือบ 2,000 นะ ที่จะได้ทุนคืนเนาะ แล้วก็เหลือหมุนอีกรอบสุดท้ายแล้วนะด้วยนะคะ ครั้งนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้ทุนคืนนะ เราได้มาเงินรางวัลรวมมา 1,792 บาทนั่นเองนะคะ ไปกันต่ออีกหนึ่งรอบเลยนะคะ รอบนี้นะคะ ก็ bet เท่าเดิมนะคะ 40 บาทเนาะ แล้วก็ซื้อ future ไป 3,000 บาทนั่นเองนะคะ scatter ของเราตอนนี้นะคะ มา 4 ตัวมา 5 ตัวนะ ได้หมุนไปทั้งหมด 12 รอบนะ มาค่ะ รอบแรกนะคะ ได้มา 24 บาท แล้วก็แตกไปอีก 8 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะตัวคูณคูณ 6 นะ ได้มา 96 บาท คูณ 8 แล้วนะคะ ได้มา 576 บาท ก็ได้มาอีก 96 บาทค่ะ เหลืออีก 9 รอบนะคะทุกคน ตัวคูณเพิ่มมาคูณ 10 แล้วนะ ได้มาอีก 40 บาท ได้มาคูณ 12 แล้วนะคะ คูณ 14 ตัวคูณเยอะมากนะคะ แต่ว่าเหลืออีก 3 รอบนะคะ แตกใหญ่แล้วค่ะทุกคน วายมาด้วยนะคะ คูณ 16 นะคะ ได้มา 448 บาท แล้วก็มาอีก 128 บาทนะคะ ขาดอีกนิดเดียวนะคะ เราก็จะได้ทุนคืนแล้วนะทุกคน วายมาค่ะ ได้ไปอีก 512 บาทนะ เราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะ รอบนี้เนาะ แล้วก็เหลืออีก 3 รอบนะคะ เราลงทุนไป 3,000 บาทนะคะ เราได้ทุนคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำไรของเรา 500 บาทนะทุกคน แล้วก็เหลืออีก 3 รอบนะคะ ขอให้แตกแบบปังๆนะคะ เราได้เป็นเงินรางวัลระดับ super mega แล้วนะคะทุกคนค่ะ มาลุ้นกันอีก 3 รอบนะคะ ว่าเราจะได้กำไรไปเท่าไหร่เนาะ ลมมาไอ้พัดมานะคะ ได้ไป 768 บาทค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตอนนี้ตัวคูณของเรานะ คูณ 16 แล้วนะทุกคน แล้วก็เหลืออีก 1 รอบสุดท้ายแล้วด้วยนะคะ เราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะกำไรของเรานะคะ มา 2,000 แล้วนะ ปังมากนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ ก่อนจะจบนะ ได้มา 1,600 บาทค่ะ เราได้หมุนไปทั้งหมด 12 รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา 5,960 บาทนั่นเองนะคะ กำไรของเรารอบนี้นะ ก็ได้ประมาณอะไรอะ 2,000 2,900 นะคะ ก็เกือบ 3,000 เลยนะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้นะคะ อาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ